วันนี้วันพระนะคะ ได้มาทำบุญเพลที่วัดแล้วก็ แวะมาไหว้พ่อไหว้แม่ที่ ที่โบสถ์ เพราะว่ากระดูกพ่อกระดูกแม่ก็อยู่ที่โบสถ์นี้ค่ะ แล้วก็ เลยขึ้นมาไหว้พระในโบสถ์ด้วยค่ะเพื่อนๆถ่ายบรรยากาศในโบสถ์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ โบสถ์สวยงามนะคะ ถ่ายคลิปสวยๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ไหว้พระในโบสถ์กันค่ะ ขยับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอขยับไปหน่อย ขยับไปตรงนู้นหน่อยหนึ่งนะคะจะได้เห็นใกล้ๆนะคะ กราบพระในโบสถ์กันค่ะ กราบสาธุกันค่ะ ขอมีให้เพื่อนๆทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงทุกท่านค่ะ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะทุกท่านเทอญ สาธุค่ะ